สวัสดีค่ะ พบกับดรพรประภาศรีราพรนะคะ ในวิชา BH402 นั่นเองค่ะ นวัตกรรมการจัดการนะคะ ทีนี้ตอนท้ายๆเนี่ยเราก็จะรู้จักนวัตกรรมเรียบร้อยแล้ว เรามาเข้าใจอีกดีกว่าค่ะว่ากำเนิดนวัตกรรมเป็นยังไง ในบทที่ 12 ต่อเทป 2 นี่เองค่ะ องค์กรนวัตกรรมนะคะ Innovative Organization เนี่ยนะคะ เป็นต้นกำเนิดก็จริง แต่ว่า มันไม่ใช่ทุกองค์กรนวัตกรรม องค์กรนวัตกรรมนึกถึงอะไร นึกถึง IBM นึกถึง Apple นึกถึง Microsoft แต่จริงๆแล้ว ถ้าเป็น Product ก็จะนึกถึง 3M ต่อให้เขาเป็นต้นกำเนิดของ คอมพิวเตอร์เครื่องแรก หรือเป็นต้นกำเนิดของอะไรก็ตามแต่ มันไม่ได้การันตีว่าจะเป็นองค์กรที่สามารถสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องเสมอไป บางทีก็อาจจะหยุดแค่นั้นนะคะ แล้วก็ องค์กรที่สนับสนุนการทำนวัตกรรมเนี่ยต้องสนับสนุนไปที่บุคลากรภายในค่ะ องค์กรแห่งนวัตกรรมอย่าง Microsoft นะคะ เป็นองค์กรที่มีการสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องเนื่องจากอะไรคะ อาจารย์เคยสอนแล้วนะ เนื่องจากว่า ถ้าเรายังคงใช้ Windows 10 อยู่ แล้วเราก็ไม่เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเลย เราหยุดอยู่ที่ Windows 10 อะไรจะเกิดขึ้น Microsoft เองนั่นแหละค่ะ ที่ผลิตซอฟต์แวร์ ก็จะสูญเสียรายได้ ก็คือถ้าไม่พัฒนาต่อ รายได้ก็หยุดชะงักแน่นอน แล้วจะเอา รายได้จากไหนมาเลี้ยงพนักงานในองค์กรทั้งหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของ องค์กรแห่งนวัตกรรมที่ต้องสร้างกำไรอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าบูมทีเดียวแล้วเลิก เพราะฉะนั้นองค์กรแห่งนวัตกรรมหรือ innovation นะคะ ไม่ใช่ innovative นะคะ organization เนี่ยต้อง ออกสินค้าหรือแม้แต่บริการใหม่ๆออกมาอย่างสม่ำเสมอก่อนนะคะ ลูกค้าก็จะยอมรับ ในส่วนที่เราให้ความเชื่อถือ เพราะเคยเป็นองค์กรนวัตกรรมมาก่อน องค์กรนวัตกรรมมาก่อน ไม่เหมือนกับปัจจุบันที่เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมนะคะ ต่อมาองค์ประกอบของการส่งเสริมนวัตกรรมที่เป็นระบบนะคะ systematic innovation นะคะ ก่อนอื่นเลย บุคลากรในองค์กรเองต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าผู้ที่ คิดกลยุทธ์เนี่ยกำลังมุ่งไปทางในทิศทางใด ในทิศทางที่สวนกระแสเศรษฐกิจหรือเปล่า หรือในยามที่เศรษฐกิจ ขาลงแบบนี้ ปรากฏว่าเราต้องดั้มราคาลงมาเราถึงจะแข่งขันได้หรือเปล่า อันนี้เราต้องดูกระแสน้ำด้วย ดูทิศดูทางด้วยนะคะ ก่อนที่จะส่งเสริมให้บุคลากรภายใน ริเริ่มอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา มันต้องไม่ขัด กับ strategy ตั้งแต่เริ่มแรกก่อน ต่อมาทีมผู้บริหารมุ่งมั่นในการทำนวัตกรรม แล้วก็เริ่ม execute ทำลงมือทำ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสนับสนุนนะคะ ก็เช่น ถ้าเราไม่มีความเชื่อถือจากลูกค้า เราคงไม่ได้มีแรงบันดาลใจที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ มีภาวะผู้นำในส่วนของผู้นำมากพอที่จะดูแลการสื่อสารดูแลทีมงาน แล้วก็ทั้งทีมและผู้นำต้องกล้าเสี่ยง เพราะคุณทำธุรกิจไม่ใช่การกุศล คุณต้องกล้าเสี่ยง เพื่อเสี่ยงว่าเราจะได้กำไรมากหรือน้อยนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมและโครงสร้างองค์กรก็ต้องเอื้ออำนวยด้วย ผู้บริหารระดับกลางหมายถึง middle level manager เนี่ยนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายอะไรบ้างอีกแล้วเหรอ เนื้อหาเยอะเหลือเกิน ไม่ทวนแล้วนะ <laughs> เอ้าการตลาดการผลิต บัญชีบุคคล การเงินนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดเป็นต้น สนับสนุนและเข้าใจการบริหารกระบวนการทางนวัตกรรมด้วยนะคะ ในบุคลากรที่ฉลาดเลิศเป็น talent people หรือบุคลากรที่มีความคิดสร้างสรรค์ เช่น provide สิ่งแวดล้อม surrounding ในที่ทำงานเนี่ยให้เอื้ออำนวยที่เขาจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ think out of box คิดนอกกรอบค่ะ ลักษณะขององค์กรนวัตกรรมก็จะเป็นลักษณะที่ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนเพราะเกิดปัญหานะ เราเปลี่ยนเพราะว่าเราจะได้ไปต่อต่างหากล่ะ และนั่นเป็นความท้าทายความสามารถ มีความเชื่อถือในผู้บริหารสนุกกับงาน บุคลากรทุกคนเข้าใจตรงกัน เพราะว่าแม้แต่คนที่ไม่แตะ innovation เลยนะ อย่างฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหาบุคลากรมาให้ที่เป็นคนที่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อ support บุคลากรที่มีอยู่เดิม แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่าง smooth นะคะ การวางแผนประจำปี annual report annual plan นะคะ และการทำงบประมาณเนี่ยถูกมองว่าเป็นโอกาสในการทำนวัตกรรมมากกว่าการเพิ่มความสับสนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีแผนแล้วเนี่ยเราก็ อาจจะสับสนวุ่นวายในองค์กรก็ได้ นะคะ เราพยายามจับปักหลักเอาไว้ แล้วก็จับจุดให้ได้ว่าเราจะไปพัฒนาทางด้านใด ที่เป็นส่วน ส่งเสริมมาจากลูกค้าที่เขาให้ความเชื่อถือไว้วางใจกับเรานั่นเองค่ะ ลักษณะขององค์กรนวัตกรรมนะคะ ในบริษัท งานส่วนใหญ่เป็นงานที่ท้าทายนะ มันไม่ค่อยใช่งาน routine นะคะ บุคลากรมีความชำนาญอย่างแท้จริง เป็น talent people ที่มากประสบการณ์ แล้วก็ภูมิใจในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพราะว่าเห็นแก่ความท้าทายความสามารถนั่นเอง แล้วก็มีความร่วมมือข้ามหน่วยงานนะคะ มีสารสนเทศที่คอยหล่อเลี้ยงอย่างอิสระทั้งในรูปแบบของทางการและไม่เป็นทางการค่ะ ข้อผิดพลาดและปัญหาจะไม่ถูกซ่อนเอาไว้ แต่ถูกมองว่าเป็น lesson to learn หรือบทเรียนในการถอดบทเรียนที่สำคัญ มีความพยายามในการทดลองโดยเข้าใจดีว่าสิ่งที่ทำอาจไม่เป็นไปตามแผนหรอกนะคะ แต่เราวนลูปได้เราก็จะต้องคอยทุก milestone คอยควบคุม ว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปแก้เมื่อสายเกินไป แล้วก็ตัดสินใจในใช้เวลาที่แบบ ตัดสินใจมันไม่ต้องมีขั้นตอนได้ไหม มันสามารถจะตัดสินใจไปและตัดสินใจกลับ แล้วก็เปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้ที่ร่วมงานในบริษัทองค์กรนวัตกรรมจะต้องมีความ flexible หรือว่ายืดหยุ่นสูงนั่นเองค่ะ เปิดช่องให้ปัจเจกบุคคลหรือทีมสามารถเลือกทำในสิ่งต่างๆ ได้เลย คือนำเสนออะไรใหม่และลงไปทำตามที่ตัวเองต้องการ จะให้ make thing done นะคะ มีความรู้ทักษะความเชื่อกระบวนการข้อคิดเห็นและความท้าทายต่างๆ ต้องได้รับการเอาใจใส่อย่าละเลยนะคะ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานของการสร้างนวัตกรรมที่ดีนะคะ ต้องมี 1. Time 2. Cost 3. Knowledge and skill นะคะ ก็คือเวลาเงินทักษะและความรู้ค่ะ การบริหารจัดการระบบนวัตกรรมในประเทศไทย ปัจจุบันเนี่ย ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ใช่ล่าสุดนะ ฉบับที่ 10 เนี่ยมันตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนสักปีหนึ่งที่ไม่ใช่ปีปัจจุบันนะคะ ย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าปัจจัยหรือตัวแปรสำคัญ ก็คืออะไรคะ ที่มันสามารถทำให้ ระบบเศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้เร็ว คือบรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายแหละ เจ้าของคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงสตาร์ทอัพที่สมัยนี้อายุน้อยลงทุกทีนะคะ แล้วก็ความสามารถด้านนวัตกรรมค่ะ สิ่งที่ยังขาดหายไปก็คือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ support รองรับ อยากจะใช้คำว่ารองรับสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ ระบบนิเวศนวัตกรรมก็มีด้วย Ecosystem นะคะเป็นยังไงมาดูกัน การใช้นวัตกรรมในเรื่องของกลไกสนับสนุนด้านวิชาการด้านการเงินมาชักนำแล้วก็เชื่อมโยงให้เกิด เครือข่ายวิสาหกิจอย่างบูรณาการเนี่ยนะคะ เป็นกระบวนการสำคัญในการนำไปสู่การสร้าง value added การสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ ถ้าจะอันดับแล้วนะคะประเทศไทยเนี่ย เอาประเทศที่ พัฒนาแล้ว ประเทศไทยพัฒนาแล้ว แล้วก็หรือกำลังพัฒนาไม่แน่ใจแต่กำลังจะเลือกตั้ง <laughs> ถ้านักศึกษาดูเทปนี้ก็อาจจะแบบว่าเรารู้ผลเลือกตั้งแล้วด้วยซ้ำแล้วก็นายกของเราคือใครเราคงได้รู้แล้วนะคะสวัสดีค่ะคนในอนาคตนะคะทั้งหมดนะคะ110 ประเทศด้วยกันประเทศไทยติดอันดับที่ 43 ก็คือกลางๆแหละเพราะว่าเราก็เพิ่งผ่านการพัฒนาประเทศมานะคะผลงานนวัตกรรมที่สำเร็จมี 200 กว่าโครงการและมูลค่าทางเศรษฐกิจมีกว่า 6,000 ล้านบาทค่ะอันนี้คือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA National Innovation Agent ค่ะเขาทำมานะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทำไมมันยังไม่ได้อันดับที่เยอะกว่านี้ไม่เยอะกว่านี้มันก็ลังท้ายใช่ป่ะที่น้อยกว่านี้ <laughs> เราจะได้อยู่ข้างบนบนหน่อยนะคะมันมีมาตั้งแต่ปัญหาด้านการตลาดการเงินสถาบันการเงิน งานวิจัยที่ยังน้อยอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆของเราเนี่ยไม่ค่อยมีพื้นฐานทางด้านการวิจัยเพราะว่ายังไม่ค่อยชินกับการเรียนเชิงวิทยาศาสตร์และคิดอย่างเป็นระบบบทบาทของผู้บริหารก็ต้องมีนะคะแล้วก็ บางทีไม่แมทกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะก็อาจจะทำให้ยับยั้งความคิดสร้างสรรค์ได้ ความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนตอนนี้มีเยอะมากขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ มาดูวัฒนธรรมนวัตกรรมบ้างนะคะ เป็นการสร้างระบบเพื่อความเข้มแข็งในองค์กรก็คือ Strength ใน SWOT อะค่ะ SWOT SWOT ก็คือ Strength เป็นอันแรกเลยจุดแข็งนะคะทำยังไงอ่ะเพื่อจะสร้างให้เรามีจุดแข็งด้านนวัตกรรมแล้วก็สร้างศักยภาพขีดความสามารถเชิงนวัตกรรมในเรื่องของการลงทุนก่อให้เกิดการแข่งขันอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงองค์กรที่อยู่คู่คนไทยมานานๆมากนะคะและเป็นองค์กรที่มั่นคงมากๆแล้วก็หล่อเลี้ยงประเทศเราและระบบเศรษฐกิจของเราด้วยก็คือ SCG ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะหรือปูนซีเมนต์ไทยนั่นเองนะคะทำไมเขาถึงมีวัฒนธรรมแบบ นวัตกรรม ก็เนื่องมาจากว่าเราต้องรู้ก่อนว่าปูนซีเมนต์ไทยทำอะไรบ้างดีกว่าเนาะมีกระดาษมีเคมีภัณฑ์นะคะมีอะไรอีกคะ อุปกรณ์ก่อสร้างหรือซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทนะคะ ข้างในก็จะเป็นสิ่งที่เขาผลิตนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดที่เอาไว้ยิปซัมบอร์ดหรือว่า ขอบหน้าต่าง กรอบหน้าต่าง ประตูหน้าต่าง วินเซอร์อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้เขาทำประมาณนี้เขาก็ยังต้องพัฒนาต่ออีกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทันต่อ คนยุคใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องบ้านในเรื่องการก่อสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบริษัทนี้จะมีวัฒนธรรมองค์กรค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากบริษัทนี้มียาวนานมามาก บริษัทไหนก็ตามเกิน 25 ปีปุ๊บ share value หรือค่านิยมมันจะกลายเป็นวัฒนธรรม และสิ่งที่ได้จากตัวอย่างนี้ก็คือวัฒนธรรมนวัตกรรมนะคะ โดยการคิดนอกกรอบเปิดใจให้กว้าง Open Minded แล้วก็รับฟังความคิดเห็นนะคะใฝ่รู้นะคะ ขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอดเวลา กล้าแสดงออกกล้า present ในสิ่งที่ตัวเองคิด แล้วก็คิดต่างด้วย แล้วก็กล้าลงมือทำนะคะ อันนี้ก็คือ การสร้างวัฒนธรรม องค์กรนะคะ แต่ถ้าเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยก็ต้องยกให้ Microsoft องค์กรพวกนี้ต้องมีทุนเยอะมากนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่า Microsoft ไม่ค่อยมีคู่แข่งด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันต้องพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วเขาก็ไปไกลกว่าที่คนเริ่มใหม่จะตามทันนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่เขาทำเนี่ย สื่อสารในองค์กรด้วยกันมันจะเป็น boundless นะคะ ไม่มีขอบเขตนะคะ boundless communication นะคะ แล้วก็ empowering people เป็นคนที่มี เต็มแบบว่าเติมเต็มด้วย power มาก ๆ เลย คือคนที่ alert ตลอดเวลาเนี่ยมีอยู่ใน DNA ของวัฒนธรรมแห่ง องค์กรนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมี corporate excellence นะคะ ความเป็นเลิศทางด้านการบริหารด้วยนะคะ แล้วก็เป็น winning market ก็คือเป็นคนผู้นำของตลาดว่างั้นเถอะนะคะ เป็นคนที่ชนะคนแรก ๆ เลย เพราะการวางกลยุทธ์นะคะ รวมไปถึงการวางยุทธศาสตร์หรือแผนการรบเพื่อการแข่งขันเนี่ยนะคะ ทางการตลาด รวมไปถึงจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีโปรเจกต์เยอะมากใช่ไหมถ้าไล่ตาม Windows Windows 8 Windows 10 Windows เท่าไหร่ 11 อันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้ วนลูปกันไป วนลูปกันไป ถูกไหมคะ ฉะนั้นองค์กรแห่งการเรียนรู้ก็คือองค์กรที่ไม่หยุดที่จะได้บทเรียน เพราะว่ามีโปรเจกต์เยอะๆ โปรเจกต์ก็คือสิ้นเริ่มต้นกับสิ้นสุดมีระยะเวลา แน่นอนตายตัว มีdeadline แน่นอนตายตัว เพราะฉะนั้นโปรเจกต์มันก็มีตั้งแต่ Windows 8 โปรเจกต์ Windows 11 อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น องค์กรเนี้ยรวมเอาบทเรียนทุกอย่างไว้ด้วยกัน และนั่นคือคลัง knowledge ก็คือเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นั่นเองอันก็คิดว่าตัวอย่างของบ้านเราเนี่ยก็ดีมากเลยนะคะของ SCG นะคะเราลองมาดูกันค่ะว่า ใน ศตวรรษนี้ทศวรรษนี้นะคะ 2023 เนี่ย ปีที่แล้วปลายปีเนี่ยล่าสุดเท่าที่อาจารย์จะหาได้เนี่ยนะคะมัน จะมีอะไรแปลกใหม่เพิ่มเติมก็จะเห็นในรูปเดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่อยู่ในวัฒนธรรมนวัตกรรมเนี่ยต้อง think out of box ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะต้องคิดนอกกรอบ คือฝึกฝนในการมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ด้วยการคิดเชิงระบบหรือ systematic thinking จะทำให้ think out of box ได้แบบ productive ก็คือจะมีเพิ่มไอเดียเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะประยุกต์เอาบทที่แล้วมาใช้ก็ได้ก็คือเสริมสร้างให้แข่งขันกันเอง แล้วก็ดูซิว่าใครจะได้ไอเดียที่เจ๋งกว่ากัน ก็จะเป็นการขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์นำมาช่วยได้นะคะ แล้วก็มี Open Minded ที่จะรับฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วย บางทีเนี่ยไอเดียหลาย ๆ ไอเดียมารวมกันจะอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกร้อยเท่าพันเท่านะคะ แล้วก็หมั่นฝึกฝนหาความรู้ที่เป็นปัจจุบันตลอดเวลานะคะ กล้าลงมือทำด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงณตอนนี้นะคะ SCG เป็นแบบนี้ ใครเคยเห็นตึกนี้ไหมคะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเราไปฉีดวัคซีนกันที่สถานีกลางบางซื่อ ใช่ไหมเอ่ย ได้สังเกตไหมว่ามี ตึกนี้อยู่ SCG นะคะ ก็ถ้าเป็นสมัยของอาจารย์นะ อาจารย์จบที่เกษตรศาสตร์ใช่ไหม สิ่งแรกเลยก็คือถ้าใครทำเกรดได้สูงกว่า 2.75 ต้องไปสมัครที่ปูน แล้วสมัครที่ปูนเนี่ยยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศของเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขนาดนี้นะคะ ตึกเก่าก็มีแต่อาจารย์ไม่เอารูปมาให้ดูเอารูปตึกใหม่เลยดีกว่าค่ะ ทีนี้ ในประสบการณ์ของอาจารย์เอง ก็คือเข้าไปที่นี่เราจะมีลู่วิ่งตลอดเหมือนอยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็สามารถเดินเลาะกันไปตามตึกต่างๆ แต่ละตึกก็จะเป็นแต่ละ สายงานสายผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งที่อำนวยความสะดวกทางด้านการกีฬาฟิตเนสออกกำลังกายได้ทุกอย่างเลย อาจารย์เองก็ เป็นขาประจำที่ต้องไปตีเทนนิสที่ปูนเหมือนกันที่อยู่ที่บางซื่อนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีสถานีกลางบางซื่อค่ะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เพราะฉะนั้น ค่านิยม ของคนที่สามารถเข้าไปทำงานที่นี่ได้ อีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการเรียนนะคะ ก็คือเล่นกีฬาด้วย เป็นคนรักสุขภาพ แล้วก็ชอบออกกำลังกาย เอาเฉพาะในสาย marketing นะคะ อาจารย์ก็ จบการตลาดใช่ไหมคะ เวลาเข้าไปทำงานที่นี่เนี่ยเขาจะให้ มาตั้งแต่ 7:30แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็เอ็กซ์ไซส์ก่อน แต่ไม่รู้ว่า ถ้าเป็นแผนก ฝ่ายหรืออะไรหรือตึกอื่นนะคะเขาจะทำกันยังไง แต่ถ้าเป็นเซลล์เนี่ย สมมุติคุณจะขับรถ ซึ่งรถเขาก็จะมีให้ค่ะ มี maintenance ให้ด้วยนะคะ ถ้าจะขับรถเป็นเซลล์เนี่ยนะคะ จบการตลาดก็ต้องเป็นเซลล์ก่อน เริ่มต้นนะคะ ก็จะต้องมาออกกำลังกายก่อนแหละ แล้วเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแล้วค่อยไปทำงานนะคะ เราก็จะได้เลิก 5 โมงเย็นก็เร็ว เร็วประมาณว่าพอทำงานเสร็จครบ แล้วก็กลับบ้านได้ จะไม่มีแบบ กลับบ้าน ได้หรือไม่ก็ออกกำลังกายต่อ จะไม่มีแบบ ไม่สามารถมีเวลาออกกำลังกาย เพราะเขาก็มีให้อยู่แล้วบังคับตอนเช้ากับตอนเย็นก็แล้วแต่ถ้าแรงเหลือ <laughs> ใช่ไหมประมาณนี้นะคะ ตึกจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ plan ว่าในอนาคตเนี่ยจะมี Eco E ย่อมาจาก Eco นะคะ Eco SCG นะคะ ก็จะเป็น ESG นะคะ จะมีบริเวณที่ออกแบบไว้เพื่อการจัดอีเวนต์นะคะ รูปสุดท้ายค่ะ ก็คือ event hall ที่อีกมุมหนึ่งของแผนเมื่อตะกี้นี้นะคะ คิดว่ายังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จแล้วแล้วเรายังอยู่ในวิชานี้อยู่อาจารย์จะเอามาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็อยากจะให้ทำความเข้าใจว่า ถ้าเขาค่อนข้างจะใช้ Green Marketing นำ องค์กร เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างจะเห็นว่า เป็นเทคโนโลยีก็จริง แต่ว่าจะโอบล้อมไปด้วยสีเขียว แล้วก็match กันกับ SCG Eco Value นะคะที่ทำมาแล้วนานมากแล้ว แล้วก็ยังทำต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันปี 2023 ของเราเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้ พวกเราเนี่ย ลองดูว่าถ้า Microsoft บ้างล่ะ เดี๋ยวบทหน้าจะเอาไว้ให้ Microsoft จะมีสถานที่ทำงานเป็นแบบไหน จะเน้นสโลแกนอะไร หรือว่าจะมีความแตกต่างทางด้านสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ surrounding เป็นยังไง เดี๋ยวจะไปหามาให้เสริมในบทที่ 13 ค่ะ แล้วบทที่ 13 เราก็จะได้เจอกับ บุคคลสำคัญที่เป็นนักนวัตกรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจุบันเพิ่มเติมจากบิดาแห่งนวัตกรรมที่กล่าวมาในเทปนี้แน่นอนนะคะ อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่าง Microsoft ในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งนวัตกรรมแล้วนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวติดเราอยู่อย่างก็คือไปหามาว่า surrounding ในที่ทำงานของ Microsoft เขาเป็นยังไง เพราะว่าเทปที่แล้วบทที่ 10 นะคะ ก็ให้ดู Office Google ไปแล้ว แต่ทีนี้ไปไปมาๆไม่น่าเชื่อ ปรากฏว่าทั้ง Microsoft และ SCG ปูนซีเมนต์ไทยเรากลับมา เป็นพันธมิตรกัน นะคะ กลับมาเป็นพันธมิตรกันเหมือนกับที่อาจารย์สอนไว้ตอนแรกเลยว่ามันช่วยได้จริงๆ การที่เราใช้ merge กันระหว่าง 2 บริษัท แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไป merge กับบริษัทข้ามชาติอย่าง Microsoft ด้วยนะคะและบริษัทระดับโลกเลย เพราะฉะนั้นต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่ๆในปีนี้นะคะ หรือตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วด้วยซ้ำในรูปนี้นะคะ ที่อาจารย์นำเสนอนะคะ เอาล่ะ เราก็พบว่า SCG นะคะ ได้ผนึกกำลังกับ Microsoft Transform สู่องค์กรดิจิทัลครบนะคะ เร่งตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ แล้วก็ตรงใจฉับไวล้ำเทรนด์ด้วยนวัตกรรมเพื่อโลกอนาคตค่ะ ทีนี้ก็จะครอบคลุมหมดเลยทุกความต้องการนะคะ เนื่องจากว่า เราใช้ AI ที่มาจาก Microsoft เนี่ยช่วยในการทำให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีมากขึ้นนะคะ Building New Frontier of Innovation นะคะสโลแกนก็คือสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่อนาคต เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า องค์กรทั้งสองนวัตกรรมนี้เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม และจับมือกันเพื่อจะสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้งนำกระแสโลกนะคะ นั่นก็คือ SCG Microsoft เพื่อชีวิตที่ดีด้วยนวัตกรรมแห่งอนาคตค่ะ และในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้ตัวอย่างของ SCG และ Microsoft เนี่ยเป็นตัวอย่างที่สามารถแสดงให้เห็นว่าเวลาทำ Synergy อะค่ะ มันคือ1บวก1ไม่เท่ากับ 2 ยังไง ขออธิบายไว้ในเทปนี้เลยนะคะ เพราะว่า SCG เนี่ยก็ครอบคลุมทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของในส่วนที่ Eco Value ที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วไปผนวกกับ AI ที่สุดยอดที่สุดก็คือ Microsoft อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรที่ใหม่ ใหม่ไปกว่าเดิม และยังอยู่ในการที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาก ๆ เหมือนที่ทำมาใน SCG Eco Value มาตั้งแต่แรก นะคะ มันก็จะตอบโจทย์ทีเดียวเลยว่าเราสามารถจะรู้ใจว่า ผู้บริโภคจะทำอะไรจะตัดสินใจซื้อยังไง แล้วเอา AI คือเทคโนโลยีไปจับ เพื่อที่จะมาสรรหาอะไรที่เป็น Product เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นวัสดุก่อสร้างหรืออะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบไม้วินเซอร์ หรือจะเป็น ฝ้ากันเสียง soft เสียง แล้วก็ดูดซึมเสียงอะนะคะ ผนังห้องที่เป็นแบบนั้น แล้วก็อิฐมวลเบาหรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายจะจบตรงที่ทั้ง Microsoft จากสหรัฐอเมริกา และ SCG จากประเทศไทย ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ เป็นองค์กรสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ แล้วก็เป็นโลกสีเขียวของเราต่อไปเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม วันนี้นะคะ ดร.พรประภาศรีราพรก็ให้แง่คิดดีๆ แล้วก็ได้ให้ตัวอย่างเกี่ยวกับพันธมิตรทางธุรกิจหรือ Synergy แล้ว วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนด้วยเนื้อหา ใหม่ๆ มากมายที่เหลืออีก 3 บทสุดท้ายก็ต้องติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียน สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมที่จะทำให้คุณเรียน และทำงานไปด้วย ได้ทั้งงานและความรู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียน ไม่กระทบงานประจำ เรียนได้ทุกสถานที่ เรียนได้ทุกเวลา เข้าดูเทปการสอน ฟังการบรรยาย ทำแบบฝึกหัด รับผลคะแนน เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ ให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02 800 6800 ถึง 5